สวัสดีครับ นี่ก็อาจารย์ท่านก็ทำ วางพื้นเรียบร้อยแล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็จะเทนะครับพรุ่งนี้ก็เทพื้นนะครับ ย้ายแล้วครับศาลหลักบ้านนะครับ ครับ พระอาจารย์ ท่านก็ลงมาดูแลนะครับ ลงมาดูแลนะครับ ย้ายเรียบร้อยครับ แต่ก่อนจะตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็ย้ายไปไว้โน้นนะครับ แล้วพระอาจารย์ท่านว่าจะเอา จะเอาศาลา สงฆ์ไทยน้อยๆนะครับ อาจจะมาตั้งที่เดิมนะครับเนาะ นี่ก็ต้องเป็นให้เป็นพระอาจารย์ท่านวางแผนนะครับ พระอาจารย์ท่านวางแผนนะครับ พระอาจารย์ท่านวางแผน เดี๋ยวต้องยกไปไว้ตรงโน้นก่อนนะครับ ยกไปไว้ตรงโน้นก่อนนะครับ อืม พระอาจารย์ท่านจะกลับแล้วครับ ท่านก็จะกลับแล้วนะครับ อืม จะกลับแล้ว จะกลับแล้วนะครับ
อาจารย์ยากสักโมงคะ สี่โมงเช้า
บอก
มาฮอดพีประมาณ มีประมาณสี่โมงห้าโมงครึ่งอาจารย์มามาฮอดพี
พอดีสั่นข้าวแล้ว
แล้วว่าพอดีห้าสารข้าวแล้วห้าก็มันมา
อืมสั่นข้าวแล้วยังขึ้นมา
มันมามันมาทากวาดทานั้น
มื้ออื่น
แต่ว่าจก
จีนนะ
ให้ผู้ชายเขาผู้ชายเขากวาดซัง
อันนี้ ก็แท่เฮานี่ละบ่าว
อืม
นั่นละ
แท่เฮานี่ละเป็นคนเอ็ดไม่ได้เงิน
เอาเงินใส่จางบ่มีเงิน
เออถ้าบ้านเฮานี่ละ
เอาเฮานี่ก็อันอันนั้นล่ะ
ก็แท่เฮาเมื่อนี้นะค่อยแพ้แพ้ลูกน้องพระอาจารย์สมบัติพระอาจารย์สมบัติแล้วว่าที่
เออ
เอา
บ้านเฮาไปใส่แต่ว่าค่อยแพ้เลยได้ค่อยนุบเราเลยได้ อาจารย์อันอาจารย์ผัดแพ้ครูบาเต
อืม
เราว่าอันอันยายดอนบอกครูบาเตแน่เด้อคอยเราว่าอันครูบาเตอันไปสวยตุคอยแน่เด้อทั้งเทิงว่ะ อันทั้งหานพระธรรมเพื่อเราว่ามานี้ค่อยเลยจะได้อันครูบาน้ำกับครูบาตองบ้านนี้ค่อยละว่าอาจารย์คะเขาน้อยไม่ได้เอาเทียนมาเขาน้อยอันขอมีมนต์เน่มีมนต์อัน ครูบาตองกับครูบาน้ำอันไปสะขี้ดินทางเทิงไทบ้านเฮาไปใส่บนแล้วแล้ววะ
ในบ้านเฮาเฮาก็ไปเฮ็ดเวียก
โอ้ยไทบ้านเฮาก็คือตาเห็นนี่ละอาจารย์เอ้ยวะ
เอา เอาผู้ใหญ่ผู้ซอยละมากวาดซอย
เออผู้ใหญ่นะเรามาอยู่แล้วผู้ใหญ่ผู้สวยเขาก็มาอยู่แล้วแต่ไทบ้านนั่นพี่
อ่า อ่าพอผู้ใหญ่ครับ พอผู้ใหญ่ครับเนี่ยพอผู้ซอยอะไร
เออ เขาก็มาอยู่แล้วแหละกับไทเฮานี่ละบ้านนี่แล้วก็เว้าในนั้นแหละเพิ่นเว้าในใดสารอันไม่ออกดอน
อืม
อันผู้บ่ตกอู้เพิ่นถามว่าไทบ้านไทบ้านกกอกไปใส่หมด
อืม
คอยก็เลยว่าโอ้ก็คือตาเห็นนั่นแหละอาจารย์
อืม
เขาก็ไปหาเงินใส่หนี้ใส่สินนั่นนี่ไผก็ทุ่มหัวอยู่อันเนี้ย
เอ้ยวะ อืม บ้านบ้านนี้ละคือว่าอันโอ้ยอันคู่บ่ตองโอ้ยมีมากก็ย่าดอกย่านเพิ่นอันยายช่วยยาย่านเพิ่นนะ
อืม อืม
ข้าเดี๋ยวเมื่อฮอดพูนข้าวนักหนึงคอยมาฮอดทีอาจารย์ได้ครับสามล้อมาเองเลยได้พระอาจารย์ พระอาจารย์สมบัติพาลูกน้องมาเองแล้วได้
แล้ว พอดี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 เคยกลับกลับเอาเมื่อหน้า
มากับเพิ่นก็พาเดียวเอ็ดละบาดนี้ค่อย
อ่าไป
เดี๋ยวก็แล้วล่ะ
ก็สั่งก๋วยเตี๋ยวมาเลี้ยง
อ่า
เออเพิ่นเอ็ดงานเนาะโอ้คนว่าเพิ่นละหิวค่อยก็เลยว่าอันป๊อปป๊อปบาดนี้แม่ชีอยู่ทำอยู่วัดเพิ่นลงมาเอาคอพักบาดนี้ค่อยเลยขึ้นประจัดเอาพักเฮอห้องหัวหน้านะ
อืม โอ้อยู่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 ทำมีเมซี่บ่
บัด นายแม่ชีกับพระ พระเพิ่นมาเอ็ดอันนั้นเฮอพระนั่นล่ะแม่ชี
อ๋อ อืม
แม่ชีแน่พ่ออองแน่คนขับรถแน่แล้วก็อาจารย์
อืม
ได้อาจารย์ผู้นึงอยู่เพิ่นเคยมานะ แล้วเพิ่นลงมาบิณฑบาตขึ้นไปส่งนะอาจารย์องค์นั้นนะ
อืม หัวหน้าเพิ่นเด้เพิ่นเพิ่นกลับบ้านบ่หัวหน้าเพิ่นหัวหน้าโห
หัวหน้าเพิ่นเออไปกรุงเทพ
โอ้หัวหน้าไปกรุงเทพ
เออกรุงเทพหัวหน้า
คำหัวหน้าบ่ไปกรุงเทพมาสำบายอยู่จ้ะ
เออ
เนาะเราดุเลยเนาะเราดุ
โอ้
แล้วดู
ยไปเบิ่ง
อืม
หัวหน้านะ
ดูผักละปลูกแถวนั้นดู
เราดุ
พักเพิ่นน่ะค่อยเอามาแจกเขาเมิดเมื่อวานนี้เพิ่นบ่เฮอเอามาแจกเขา
แจ้ข้าวหมดเมื่อวานนี้
มาแล้วก็อัน
อืม
อันแม่อัน แม่แอมว่าย่าไม่อยู่ว่าพักบุ้งนะเอามาขายให้หนูเนี่ยโอ๊ยไม่ได้ขายเด้อเอามาแจกเอาวะ
เขาบอกได้เขาบ่อยากให้ไปใส่บ่โน่นะยังอยู่ให้บ้านเฮา
อืม อืม
ค่อยน่ะจนเว้าคันอาจารย์จนเว้า
เออยังให้อยู่บ้านเฮา
คันแม่นอยู่ละเฮอละเฮออยู่ขี้ดิน
เออ
ค่อยจนคันอาจารย์เอาเพีย เอาอีหลี
มันดุเนาะ
เออเราดู
เราดุอีหลีเลย
เฮาไม่ไปเอาก็จุ่มสไลด์เฮาละพักเอาเวลาได้ไปเอาหัวหน้าละเอามาทิมโป้เฮอละมาเขือก็คือเก้าเอามาทิมก็เฮามีมากินเนาะ
อ่า อ่า
อืมเราก็ว่าเจ้าผมบ่มักกลับเนาะว่ะ ค่อยละแบ่งเฮาอยู่แปลงนึงว่ะ
อืม
อ้าวเฮาเราเอ็ด เอาเฮาเรา
นะครับย้ายมาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ย้ายมาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ย้ายมาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เสานี้ก็เสา ต้นคูนนะครับ ต้นไม้คูนนะครับเสาต้นนี้นะครับ เสาต้นคูนเป็นเสาเก่านะครับ เป็นเสาเก่า นะครับ นี่ ขันห้า ขันห้าแต่งเมื่อเช้านะครับ แต่งเมื่อเช้า เอาพระพุทธรูปก็เอาลงแล้วนะครับ อืม นี่พระอาจารย์ก็จะกลับเลยนะครับ กลับแล้วนะครับ
บ้าว นี่เห็นบ่ต้นแกงคูนน่ะ
ไม่ได้
ต้นแกงคูนไหนหน้าสิบห้าไม่ได้บอก
ไม่ได้
แค่แถวหลังผู้เพิ่นเนาะ
เอาซ้ำนั้นละหั่นน่ะซ้ำนั้นล่ะ
เพิ่นว่าเอสสารไหม่ละเปลี่ยนไหม่นะนะก็เพ้อได้ว่ะ
คุยกับเพิ่นเพิ่นว่าสิซื้อ
ป้าผู้
สิซื้อสารช่วงไทยมาตั้งได้
ว่าส่งไทยอยู่แต่ว่าอันนั้นน่ะต้นคูนเฮาเฮาก็ต้องได้เปลี่ยน
รักอะนะรักด้วยนะรักต้น
ต้นต้นคูนก็เอาไว้อยู่แต่ว่า
รักต้นคูนนะเฮาต้องได้เปลี่ยนไม้เพิ่นว่าได้สารไม้เฮาต้องเอาไม้เฮาไป อืม เอาไม้เฮาไปหรือตั้งแถวข้างนี่ก็เออตั้งข้างนู่นเนาะ
มัน มันไม่ได้แล้วเพราะว่าตะกี้มันก็ได้แต่หน้าเขาพอแอมมันตะกี้นะ
ชั่วละตะปูปู
เออเพิ่นจะได้สองเมตรห้าสิบ
ก็ซ้ำนั้น
อ๋อ
เพิ่นว่า
ละนะ
จะได้สองเมตรห้าสิบ
อืม
โอ้ยไปหาสิเลยอะไรไม่แน่ไม่
เนาะแถวหลังผู้พุ่นแหละคันได้แล้วพอ
ไม่ได้ขึ้นผู้ขึ้นผาเตือเสมอนี่
เมื่อเดียวก็ฮอดเอากับพอเดียวออกมา
อืมเห็นขึ้นเห็นไข่อยู่เฮาได้ไปป่าไปดงนะ
เนาะ
อันนี้ช่วงนี้ไม่ได้ไปป่า
มันไปมันเห็นอยู่ดอกมุตะบูบู
อืม พุ่นแล้ว พวกคุณน้องแอนพุ่นแล้วแตะเก่ามันเคยได้
คุณล่ะ
อืมมันเคยได้
เออหัวกูตรงเอ็น
เจ้าเบิ่งเด้อคันมันได้แล้วพอเดียวปะตัก
ยันทบป้าไหมเอายันโห
เอาญาติไปเลยเอามา
โอ้ยป้าไม้นะ ป้าไม้นะพ่อเว้าเดี๋ยวได้ยี่ดอกแกงคู่นะ
เอามาแกงคูนเฮาเอาต้นเดียวนึงเอามาเอ็ดอยู่นี้
อ่า
นั่นละ
ก็พ่อพ่อขอน้ำเพิ่นแหละ พอได้ยี่ดอก
เห็นแล้วต้นแก่คูนเป็นบ่น่ะ
อืม ครับก็ นี่ก็ ใกล้ครับใกล้จะเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ ถ้าเทพื้นเสร็จก็ เทพื้นเสร็จแล้วก็เออ นั่นแหละครับก็จะ ก็จะ เสร็จไปอีกทอดหนึ่งครับอืม เหลือแต่ฝา ฝาก็จะจะจะไม่ล้อมหมดนะครับจะล้อมแค่ ด้านเดียวหรือสองด้านประมาณนี้แหละ ก็ดูพระอาจารย์ท่านดูพระอาจารย์ท่าน ทำตาทำตามพระอาจารย์ท่านพูดนะครับเนาะ อืม มีอาจารย์เป็นผู้นำนะครับมีอาจารย์เป็นผู้นำนะครับ อาจารย์เขาเขานำนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ ตาก็จะมาร่วมเทปูน ด้วยเนาะต้องอาศัยชาวบ้านเราเนี่ยแหละครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ตาก็ขอจบคลิปเพียงนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ